สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาพามาเรียนรู้เรื่องการบวกลบเศษส่วนนะคะ โดยนำใบงานที่ 10 ของ dltv มาสอนแล้วก็เฉลย มาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับ การบวกลบเศษส่วนนะคะ หลักการง่ายๆ 3 หลักการก็คือ 1 เราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะ พอทำส่วนให้เท่ากันแล้ว เราก็จับแค่ตัวเศษมาบวกลบกัน แล้วก็ตอบด้วยส่วนเดิมที่ได้จากข้อที่ 1 แต่มีข้อแม้ว่าถ้าโจทย์เป็นจำนวนคละ เราจะต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยนำตัวส่วนคูณข้างหน้าบวกบนแล้วก็ส่วนเดิม แล้วค่อยมาทำตาม 3 ขั้นตอนนี้นะคะ มาดูการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ หลักการก็คือล่างคูณหน้าบวกบนส่วนเดิม เช่น 3 เศษ1ส่วน9นะคะ เราก็เอาตัวล่างก็คือเลข 9 นะคะ เอา 9 ไปคูณกับ 3 ล่างคูณหน้า นะคะ คูณได้เท่าไหร่ก็ไปบวกกับ 1 ที่อยู่ข้างบน แล้วก็ตอบส่วนเดิมคือส่วนด้วย 9 นะคะ เห็นสัญลักษณ์อย่างนี้เหมือนจะยาก แต่ถ้าเราคำนวณลัดเลยก็ได้นะคะ 9 3 เป็น เท่าไหร่คะ 9 3 27 บวก 1 เป็น 28 ส่วนด้วยตัวส่วนเดิมของโจทย์คือเลข 9 แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวลบบางคนสับสนกับเครื่องหมายลบ วิธีการให้นักเรียนแยกเครื่องหมายลบไปก่อนเลยนะคะ ต่อไปเราค่อยมาทำตามขั้นตอนเดิมของ จำนวนคละที่เป็นบวกนะคะ 9 3 ได้ 27 หนูก็เอา 9 คูณ 3 แล้วคูณได้เท่าไหร่ก็ไปบวก 1 ตัวส่วนเดิมก็คือ 9 แค่นี้เอง คำตอบที่ได้ก็จะเหมือนกับจำนวนคละค่าบวก แต่แค่เติมลบเข้าไปแค่นั้นเอง 9 3 27 บวก 1 เป็น 28 ส่วนด้วย 9 นะคะ คำตอบ ก็จะเป็นเศษเกินคือลบ28 ส่วน 9 นะคะ มาเริ่มเพิ่มเติมความเข้าใจจากการทำใบงานที่ 10 กันเลย สำหรับใบงานที่ 10 ให้นักเรียนหาผลลัพธ์ของแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นข้อที่ 1 ลบ3เศษ1ส่วน9เป็นจำนวน คละต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ วิธีการทำเริ่มต้น เขียนโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือจะเขียนเท่ากับต่อเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณครูย่อโดยเขียนเท่ากับต่อไปเลยนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้มันเป็นเศษเกินก่อน 9 3 27บวก1เป็น 28 ส่วน 9 นะคะ แล้วก็ติดลบข้างหน้าไว้ บวกด้วยตัวหลังคือลบ8ส่วน 9 พอเราทำเป็นเศษเกินแล้วปรากฏว่าตัวส่วนเท่ากัน ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วจับแค่ตัวบน ทีนี้ก็ต้องมาดูวิธีการบวกจำนวนเต็มที่เราเคยเรียนมานะคะ ลบ28บวกอีกลบ8ได้เท่าไหร่คะ ได้ลบ36นะคะ พอบวกเอาเศษบวกลบกันเราก็ใช้วิธีการบวกเหมือนจำนวนเต็มเลย แล้วก็ตอบส่วนเดิมคือ 9 นะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่า 36 กับ 9 มีตัวใดหารได้ไหมนะคะ ปรากฏว่าลบ36 หาร 9 ตัวส่วนก็เหมือนเครื่องหมายหารนะคะ จำไว้ว่าเครื่องหมายส่วนนะคะ ก็คือเครื่องหมายหารนั่นเองนะคะ ดังนั้นลบ36 หารด้วย 9 9 อะไรได้ลบ36 คะ 9 คูณกับลบ4นะคะคำตอบก็คือลบ4นั่นเอง ข้อที่2นะคะลบ5ส่วน6เป็น เศษส่วนแล้วนะคะ ต่อไปตัวที่2เป็นเศษส่วน ที่เป็นจำนวนคละเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อน2 2เป็น4บวก1เป็น5ก็จะเป็นลบ5ส่วน2ส่วนยังไม่เท่ากันแต่ส่วนตัวหลังทำให้เท่ากับส่วนตัวหน้าได้อยู่2ทำให้เป็น6โดยการเอาอะไรมาคูณคะ เอา3ก็เอา3มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณตัวหลังตัวนี้ให้เสร็จก่อน เราก็เท่ากับต่อ ลบ5ส่วน6บวกด้วยลบ5คูณ13เป็นลบ15นะคะ2 3เป็น6เมื่อส่วนเท่ากันแล้วจับตัวเศษบวกลบกันลบ5บวกกับลบ15ได้เท่าไหร่คะ ลบ20ส่วน6นะคะ ตัวนี้ใครจะตอบแบบนี้ก็ได้หรือใครจะตัดทอนเป็น เศษส่วนอย่างต่ำก็จะเป็นอะไรคะ เอาตัวร่วม มาหารทั้งเศษและส่วนก็คือ3 3 2เป็น6อ้อ ตัวนี้อะไรคะต้องเอา3ไม่ได้เพราะ3หาร20ไม่ได้ต้องเอา2 2 3เป็น6 2 10เป็น20จะได้ลบก็ต้องเป็นลบ10นะคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นอะไรคะ ลบ10ส่วน3 นะคะนักเรียนจะตอบลบ10ส่วน3ก็ได้หรือใครจะแปลงเป็นจำนวนคละ ก็คืออะไรคะ3 3เป็น9ก็จะเป็นลบ3เศษ1ส่วน3นะคะแปลงจำนวนคละเป็นเศษเกินบางคนลืมแล้วคุณครูทวนให้นิดนึงนะคะ คละ เป็นเกินเมื่อกี้เราทำเกินเป็นคละแล้วถ้าคำตอบตัวนี้เป็นเศษเกินอยากตอบเป็นจำนวนคละหนูก็ตั้งหาร นะคะตั้งหารปกติ เช่นตัวนี้ นะคะเอา10ตั้งหารด้วย3ก็จะเป็น10หารด้วย3 3 3เป็น9ลบกันเหลือ1นะคะเวลาตอบจำนวนเต็มได้จากผลลัพธ์นะคะเอามาตอบข้างหน้าคือ3ตัวเศษ เป็นตัวที่อยู่ด้านบนนะคะ ใช้ปากกาคนละสีกันแล้วกันตัวนี้จะมาอยู่ตัวบนนะคะเป็นตัวเศษ1แล้วตัวส่วนเดิม คุณครูใช้สีน้ำเงินละกัน3ที่เป็นตัวส่วนหรือตัวหารเดิมก็มาเติมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกิน ตั้งหาร ผลลัพธ์เป็นเลขจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้า ตัวส่วนตัวเนี้ยตัวเศษจากการหารก็ไปเป็นตัวเศษ ตัวส่วนหรือตัวหารเดิมก็อยู่ตัวส่วนด้านล่างนะคะ อันนี้ใครที่ไม่คล่องก็สามารถไปทบทวนความรู้ตัวนี้ได้นะคะอันนี้ก็จะเรียนตอนประถมแล้วนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบลบ10ส่วน3ก็ได้หรือลบ3เศษ1ส่วน3ก็ได้นะคะตัวนี้ ต่อไปข้อที่3เป็นการบวก3จำนวนทำเหมือนเดิมเลยนะคะถ้าไม่มีวงเล็บก็ทำจากซ้ายไปขวาจับคู่ทีละคู่ก่อนก่อนอื่นแปลงโจทย์ ให้เป็นเศษเกินทั้งหมดก่อน อันนี้3ส่วน4เป็นเศษส่วนแล้วเขียนไว้เหมือนเดิม2เศษ1ส่วน4เป็นจำนวนคละแปลงให้เป็นเศษเกิน4 2เป็น8บวก1เป็น9ส่วน4บวกลบ2ลบ2เป็นจำนวนเต็มแปลงเป็นเศษส่วนก็คือมีส่วนเป็น1นะคะจำนวนเต็มมีส่วนเป็น1เสมอ จากนั้นทำคู่แรกก่อนนะคะ3ส่วน4บวกกับ9ส่วน4ให้เรียบร้อย จับเศษบวกเศษ9บวก3เป็น12นะคะ ส่วน 4 แล้วก็บวกกับลบ2ส่วน1นะคะ ปรากฏว่า12ส่วน4หารลงตัวพอดีคือ4 3 12นะคะ ตัวหลังลบ2ส่วน1ก็ไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นเศษส่วนแล้วนะคะ ก็คือบวกด้วยลบ2เหมือนเดิมเลย3บวกลบ2ก็เหมือนกับ3ลบ2นะคะ ความหมายเดียวกันกับ3ลบ2มีค่าเท่าไหร่คะ1นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่4ลบ3ส่วน5เป็นเศษส่วนแล้วเขียนไว้เหมือนเดิม ลบ กับลบนะคะ ตัวนี้ลบเจอลบใครจะจำว่าลบเจอลบเป็นบวกหรือใครจะจำว่าเวลาลบเราต้องเปลี่ยนลบเป็นบวกแล้วเปลี่ยนตัวหลังเป็นจำนวนตรงข้ามก็ได้สุดท้ายก็จะได้เป็น บวก1ส่วน7เหมือนกันนะคะ แปลงประโยคเสร็จแล้วตัวส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณไขว้นะคะเพราะว่าตัวส่วนน้อยคูณไขว้เลยง่ายกว่าเอา7ไปคูณตัวหน้านะคะ ตัวนี้ ตัวหน้าก็จะคูณด้วย7นะคะแล้วก็7ตัวหลังก็จะคูณด้วย5กับ5นะคะก็จะได้เศษส่วนใหม่คือลบ3คูณ7ได้ลบ21ส่วนด้วย5 7 35ตัวหลัง บวกด้วย1คูณ5ได้5ส่วนด้วย5 7 35นะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วบวกลบเฉพาะตัวเศษลบ21บวก5เครื่องหมายต่างจับลบกัน21ลบ5ได้16ตอบเครื่องหมายตามตัวมากตัวที่มีค่าสมบูรณ์มากก็คือลบ21นะคะค่ามากเป็นลบคำตอบที่เหลือก็ตอบลบ ตัวส่วนส่วนเดิมคือ35นะคะคำตอบข้อนี้ก็คือลบ16ส่วน35นั่นเอง ต่อไปข้อที่5นะคะเหมือนเดิมเลยแปลงจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อน8 3 24บวก1เป็น25ส่วน8นะคะ แล้วก็เป็นลบ ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ ตัวหลังคือ5ส่วน6ตัว ส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณไขว้เอา8มาคูณด้านหลัง แล้วก็เอา6มาคูณกับเศษส่วนด้านหน้า นะคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ลบ25คูณกับ6ได้เท่าไหร่คะ ตัวนี้นักเรียนทำได้2แบบนะคะใครจะเอา8กับ6ไปหาคอรนอก็ได้ตัวส่วนก็จะน้อยลงหรือใครจะทำแบบนี้ก็ได้ สุดท้ายเวลาเราตัดทอนคำตอบก็จะเท่ากันถ้าใช้วิธีการนี้6 5ได้30ทด3 6 2 12 13 14 15เป็นลบ150ส่วนด้วย8 6 48นะคะ บวกกับ5 8 40 6 8 48นะคะตัวส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษบวกลบกันเครื่องหมายต่างจับ ลบกัน150ลบ40ก็จะได้ลบ110ส่วนด้วยอะไรคะ48นะคะ ทีนี้ มีตัวหารร่วมกันได้ไหมคะ จะเห็นว่าตัวนี้ก็เป็นคู่ตัวนี้ก็เป็นคู่นะคะถ้าใครอยากรู้ว่าตัดทอนกันได้เท่าไหร่นักเรียนสามารถใช้การหารสั้นก็ได้นะคะ110กับ48เวลาหารสั้นก็เหมือนการตัดทอนทั้งบนและล่างด้วย ตัวหารเดียวกันนะคะอย่างเช่นตัวนี้2หารได้แน่นอน2 5เป็น10นะคะขาดอีก1 2 5เป็น10 2 2เป็น4 2 4เป็น8นะคะก็จะได้ เศษส่วนอย่างต่ำที่ใช้2หารเป็นอะไรคะ ตัวบน110ก็จะหารเหลือ55แต่110เป็นลบเราก็จะเป็นลบ55ส่วน ด้วย24นะคะตัวนี้เป็น เศษเกินใครจะแปลงเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะหรือจะตอบแค่นี้ก็ได้ถ้าเปลี่ยนเป็นจำนวนคละหนูก็ตั้ง55หาร24ต่อ นะคะ24 2เป็น48 49 50เหลืออยู่เท่าไหร่คะ ลบกันเหลือ7ดังนั้นจำนวนคละที่เราตอบได้ก็คือคำตอบเป็น ตัวเลขหน้าจากด้านบนลบ2เศษ7ส่วน24นะคะ ขออนุญาตใช้เป็นสีอื่นเนาะจะได้มองชัด ลบ2เศษ7ส่วน24เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่6เหมือนเดิมแต่ตอนนี้ต่างกันตรงที่เขามีวงเล็บให้นะคะเมื่อมีวงเล็บอยู่ที่ตัวหลังเราจะต้องทำตัวหลังก่อนขั้นแรกเราก็แปลงโจทย์ก่อนเลย จาก ตัวนี้จำนวนคละให้เป็นเศษเกิน9 1เป็น9 10 11 11ส่วน9ลบด้วยในวงเล็บ1ส่วน4บวก ทำ จำนวนคละให้เป็นเศษเกิน3 2เป็น6บวก1เป็น7ส่วน3จากนั้น ทำคู่หลังก่อน11ยังไม่ได้ทำก็เขียนไว้เหมือนเดิม ลบด้วย ตัวนี้ส่วนไม่เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันโดยการคูณไขว้เอา3ไปคูณ1 3 1เป็น3คุณครูลองคิดลัดโดยที่ไม่ต้องเขียนการคูณดูสิคะ3 4เป็น12ในวงเล็บหลังนะคะ ต่อไปเอา4มาคูณฝั่งนี้บ้าง4คูณบน4 7ได้28 4 3ได้ เท่าไหร่คะ12ส่วนเท่ากันแล้วจับบวกกันเลย11ส่วน9ยังไม่ทำเขียนไว้เหมือนเดิมลบด้วย3บวก28 28 29 30 31 31ส่วน12นะคะ ทีนี้ตัวส่วนไม่เท่ากัน นะคะทำยังไงจะ เท่ากันนะคะวิธีการข้อนี้ครูลองเอาไป ใช้การหาคอรนอก็ได้หรือใครจะคูณไขว้เลยก็ได้นะคะถ้าหาคอรนอก็จะเป็น เอา9กับ12ไปหาคอรนอนะคะตัวนี้ก็จะเป็น9กับ12หาคอรนออะไรหารได้3หารได้แน่นอน9กับ12 3 3เป็น9 3 4 12 3กับ4หมดตัวหารได้แล้วจบแค่นี้เลยก็ได้นะคะหรือบางคนบอกว่าอ่ะขอใช้2อีกรอบละกัน2หาร3ไม่ได้ดึงลงมา2หาร4ได้คือ2นะคะสุดท้ายก็จะเป็นอะไรคะ3 2เป็น6คูณ3 2เป็น6 6 6ได้36นะคะคอรนอก็จะได้เท่ากับ36นั่นเองนะคะเราก็มาทำแต่ละตัวให้ได้ส่วนเป็น36 9คูณใดได้36คะ คูณกับ4 12คูณใดได้36คะ12 3ได้36ก็หาตัวมาคูณให้ตัวส่วนเท่ากับคอรนอที่เราหาได้ ก็จะเป็นอะไรคะ11คูณ4ได้44ส่วน36นะคะ31คูณ3 3 1เป็น3 3 3เป็น9ส่วนด้วย12 3เป็น36นะคะเครื่องหมายเชื่อมคือเครื่องหมายลบ นะคะก็จะเป็น44ลบด้วย93 44ตั้งลบด้วย93เครื่องหมายต่างจับลบกัน93ลบ44ได้อะไรคะ ได้เท่ากับ46แต่46ที่ได้ต้องตอบลบเพราะ44น้อยกว่า93ลบกันจะต้อง ได้ลบนะคะ ลบ46ส่วน36นะคะเป็นคำตอบ หรือบางคนอยากตอบเป็นจำนวนคละจะตอบเท่าไหร่คะ36 1ได้36ก็จะเป็นลบ1ขาดอีกเท่าไหร่คะขาดอีก10นะคะก็จะเป็นลบ1เศษ10ส่วน36แบบนี้ก็ได้ หรือใครจะตัดทอนตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ วิธีคิดได้หลายแบบถ้าตัดทอนตัวนี้46ส่วน36 2หารได้ใช่ไหมคะ อันนี้ครูใช้คำว่าหรือละกันตอบแค่ข้างบนก็จบก็ได้หรือใครจะเขียนต่อก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นถ้าหารด้วย2ข้างบนก็จะได้ลบ23ใช่ไหมคะตัวล่างก็จะได้ ลบ18นะคะ หรือถ้าทำเป็นจำนวนคละก็จะเป็น ตัวนี้เขียนลบครั้งเดียวก็พอนะคะ ลบ1 18แล้ว19 20 21 22 23เศษ5ส่วน18นะคะ ตอบตั้งแต่ตรงนี้หรือจะมาตอบตรงนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝึกคิด เพิ่มเติม สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากการบวกการลบเศษส่วนนะคะขั้นตอนมีอยู่3ขั้นตอนคือ 1 ต้องทำส่วนให้เท่ากัน 2 บวกลบเฉพาะตัวเศษ 3 ตอบส่วนเดิม ถ้าเป็นจำนวนคละต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนเสมอ นะคะ ฝากความรู้การบวกลบเศษส่วนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมความรู้คณิตศาสตร์ที่ช่อง YouTube ครูตู่ math ค่ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ